ต่ำคือแดนเขตแผ่นดิน เขตเมฆินเขตแดนฟ้า สูงส่งเหลือคณา พาให้คะนึง แดนดินแดนฟ้า ตราไว้ประหนึ่ง แยกส่วนที่พึ่ง ตรึงรู้กันฟ้าแบ่งดิน
เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ ท่านผู้ชมคะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับรายการดินอุ้มดาวทาง เอฟ เอ็ม ที วี โทรทัศน์เพื่อมนุษยชาติแห่งนี้นะคะ วันนี้นะคะ เพียรพิมพ์ไพรศรีเกิดเข้ามาดำเนินรายการ พร้อมด้วยท่านอาจารย์หญิงนะคะ ผู้ช่วยศาสตราจารย์รัศมีกฤษณมิตร เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
อาจารย์หญิงก็เป็นถือว่าเป็นแขกประจำของรายการเรานะคะ เป็นหลักให้มาโดยตลอด วันนี้ก็มาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เห็นรอบตัวนี่วันนี้หิ้วกระดาษทิชชู่มา ซึ่งผิด character มากเลยอาจารย์หญิงคะ มีอะไรจะมาคุยจะมาบอกเล่า
ค่ะ พอดีได้ไปอ่านหนังสือเล่มหนึ่งนะคะ
ค่ะ
อาหนู หนังสือสารคดีค่ะ ปกติดิฉันก็เป็นสมาชิกของหนังสือสารคดีนะคะ นิตยสารสารคดีเนี่ยเป็นนิตยสารที่มีประโยชน์มากนะคะ อันนี้ไม่ได้มา
ไม่ได้โฆษณา
โฆษณา ให้เขาไม่ได้ให้เงินอะไรสักอย่างนะคะ แต่ว่าเราเป็นสมาชิกของเขา
<laughs> ค่ะ
ตั้งแต่ดิฉันสอนอยู่ที่คณะอักษรศาสตร์จุฬาดิฉันก็ได้ใช้บทความของสารคดีหลายเรื่องในการสอนหนังสือนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาจะพูดถึงเรื่องสิ่งแวดล้อม พูดถึงเรื่องประวัติศาสตร์ พูดถึงเรื่องวิทยาศาสตร์ พูดถึงเรื่องภาพยนตร์ พูดถึงอะไรหลายๆอย่างที่น่าสนใจ
ค่ะถือว่าได้ช่วยกันนำเสนอเรื่องราวที่เป็นประโยชน์
ใช่ค่ะ ทีนี้ในวันนี้เนี่ยค่ะก็มีเรื่องที่น่าสนใจมากเลยสำหรับท่านผู้หญิงและท่านผู้ชายด้วยนะคะ เดี๋ยวนี้ผู้ชายก็ใช้ทิชชู่
ทุกคน
ค่ะ เราอาจจะแปลกใจเพราะว่าสันติอโศกเราเนี่ยไม่ใช้ทิชชู่
ค่ะ ไม่ใช้ค่ะไม่ใช้
นะคะเอ๊ะแล้วอันนี้มาจากไหนนะคะ ดิฉันก็มีทิชชู่เอามาให้ดูตัวอย่างด้วยนะคะ
ค่ะ
แค่พูดว่าไม่ใช้ทิชชู่เนี่ย คนข้างนอกฟังเขาก็ประหลาดแล้วค่ะ เพราะว่าคนส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ทิชชู่
มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตไป
ใช่ค่ะ เพราะว่าอะไรที่นึกไม่ออกเนี่ย อะไรตกหกหล่นอะไรจะเก็บอะไรขึ้นมาจากพื้นก็ใช้ทิชชู่หมด
อืม เช็ดแล้วทิ้ง
ทิ้งสะดวกมาก
ค่ะ สะดวก
ราคาแพงไหมคะอาทิชชู่เนี่ย
โอ้ คิดว่าแพงนะสำหรับตัวเอง
ค่ะ แต่สำหรับคนทั่วไปเนี่ยมันถูกมาก
<laughs> ถูก
แล้วการที่ไม่ต้องเช็ดไม่ต้องไม่ต้องเอามาล้างใหม่เนี่ยเพราะผ้าเนี่ยมันต้องล้างใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
เช็ดแล้วทิ้งเนี่ยมันสะดวก
ค่ะ
ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่า ในคอลัมน์วันนี้นะคะเป็นนิตยสารสารคดี ฉบับแกะรอยผู้ชนะสิบทิศนะคะใครที่สนใจประวัติศาสตร์ก็ไปอ่านบุเรงนองในเล่มนี้ได้ด้วยนะคะซึ่งเป็นของเดือนเมษายนนี้เองนะคะปี สองพันห้าร้อยสิบห้า มีคอลัมน์หนึ่งค่ะ คอลัมน์ของหอยทากตัวนั้นนะคะเป็นเรื่องและภาพประกอบของหอยหอยทากตัวนั้นเนี่ยนะคะเป็นคอลัมน์ที่ดิฉันโปรดปรานมากอ่านเป็นประจำนะคะของคุณหอยทากเพราะว่าเขาจะพูดเรื่องสิ่งแวดล้อม อ่ะหนูอาจจะไม่ทราบเลยนะคะ
ค่ะ
คุณหอยทากตัวนั้นเนี่ยนะคะ เขาบอกว่าคุณจ๋าในโลกนี้จะมีสักกี่คนที่ใส่ใจถึงที่มาที่ไปของสิ่งของต่างๆ
ค่ะ
ที่อยู่รอบตัวถึงขนาดว่าเดินทางไปถึงแหล่งผลิตเพื่อเห็นกับตา
ค่ะ
ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะสนใจแค่ของแต่เราไม่สนใจที่มาของมันใช่ไหมคะ อย่างมากอาจจะดูรายการสารคดีทางทีวีหรือไม่ก็หาอ่านเอาจากหนังสือหรืออินเทอร์เน็ต
อืม
ซึ่งก็ไม่ได้แจกแจงอะไรให้ครบเท่าไหร่หรอกนะ
ค่ะ
โดยเฉพาะผลกระทบต่อธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
อืม
หรือใครก็ตามที่เกี่ยวข้อง ของต่างๆถูกลดทอนลงเหลือแค่ราคากับคุณภาพอันนี้น่าสนใจมากนะคะ
ค่ะ อืม
เราวัดของเนี่ยด้วยราคากับคุณภาพ
ค่ะ
เราไม่ได้สนใจว่ามันมีมิติอื่นๆอีกมากมายที่มองไม่เห็น
ค่ะ
กระดาษชำระเช็ดก้น กับทิชชู่เช็ดปาก
<laughs> ค่ะ
เช็ดหน้านับเป็นหนึ่งในบรรดาของจิ๊บจ้อยที่ใช้ทุกวัน
อืม
เหมือนไม่สำคัญแต่ก็ขาดไม่ได้ แต่ก็ไม่ยักกะคิดถึงมันเลยนะคะ จากก้นถึงปาก นะคะแล้วก็ไปถึงถังขยะเนี่ย
<laughs> เห็นภาพเลยนะคะ
นะคะจากก้นถึงและปากนะคะไปถึงถังขยะ เราใช้เวลากับมันไม่ถึงสามวินาที
แวบหนึ่ง
ค่ะแล้วก็ลงถังขยะไป
ค่ะ
แล้วก็ไม่อยากหันกลับไปดูอีกเลยถูกไหมคะ
ค่ะ
ของที่เราเช็ดก้นเนี่ยไม่ถึงสามวินาทีเราทิ้งลงถังเลยนะคะ
<laughs> ค่ะ
ของที่เราเช็ดปากเนี่ยปากเลอะๆมันๆสกปรกเช็ดปุ๊บทิ้งไม่ถึงสามวินาทีนะคะเขาทำการ อะไรครับพิสูจน์สังเคราะห์อะไรของเขามาแล้วเนี่ยนะคะ แล้วก็บอกว่าทั้งที่ทิชชู่ทุกแผ่นนะคะเป็นสะพานเชื่อมระหว่างก้น กับต้นไม้เป็นๆ
<laughs>
ระหว่างตัวเรากับโลกของเรา
ค่ะ
จริงไหมคะเพราะว่าทิชชู่เนี่ยก็เป็นกระดาษก็ทำมาจากอะไรคะ
ใช่
ต้นไม้ใช่ไหมคะเขาบอกว่าทิชชู่ที่ทำจากเยื่อกระดาษบริสุทธิ์หนึ่งช่องหนึ่งช่องก็คือล็อกหนึ่งเนี่ยนะคะล็อกเล็กๆไม่ใช่แผ่นใหญ่ๆอย่างอันนี้นะคะหนึ่งล็อกเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ
ค่ะ
นี่นี่คือส่วนใหญ่แล้วจะเราเรา
หนึ่งส่วนที่สามารถฉีกออกมาได้ใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ค่ะหนึ่งล็อกเนี่ยนะคะเขาบอกว่านี่ยังเป็นสองล็อกเลยนะคะเนี่ยหนึ่งล็อกหนึ่งล็อกคือล็อกเดียวเนี่ยนะคะหนึ่งล็อกเนี่ยเขาบอกว่าทิชชู่ที่ทำจากเยื่อกระดาษบริสุทธิ์หนึ่งช่องมาจาก
ค่ะ
หนึ่งต้นไม้แล้วล่ะเราต้องตัดต้นไม้
หนึ่งต้นไม้
ค่ะ
ค่ะ
สองเราต้องใช้น้ำ
น้ำ
สามพลังงานไฟฟ้า
ค่ะพลังงานไฟฟ้า
เพราะพวกนี้มันต้องเข้าโรงงานหมดถูกไหมคะ
ค่ะ
ต้องใช้น้ำมัน
น้ำมัน
สารเคมีและสารฟอกสี
ค่ะ
มลพิษและก๊าซเรือนกระจกที่ผลิตออกมา
ค่ะ
นะคะ พื้นที่สำหรับฝังกลบ แน่นอนทิชชู่ที่สกปรกนะคะมันก็ต้องมีพื้นที่ฝังกลบ การประหยัดทิชชู่สักหนึ่งช่องนะคะ ช่องเดียวเล็กๆเนี่ยนะคะหนึ่งช่องเนี่ยจึงไม่ได้แค่เป็นการประหยัดเงิน เพราะทิชชู่หนึ่งม้วนเนี่ยราคาประมาณไม่เกินสิบบาท
ค่ะ
แต่มันเป็นส่วนหนึ่งของอุตสาหกรรมกระดาษที่ปล่อยคาร์บอนหนักหนาเป็นอันดับสาม
อืม
เรื่องจิ๊บจ้อยอย่างกระดาษทิชชู่จึงมีความหมายมากค่ะ วันนี้เราจะมาพูดเรื่องจิ๊บจ้อยนะคะ เรื่องคือเรื่องทิชชู่ที่ใช้แล้วทิ้งที่ราคาไม่เท่าไหร่ แต่เราจะต้องรู้ว่าที่มามันมายังไง เขาบอกว่าทิชชู่เนี่ยมันคู่กับผู้หญิงนะคะ สาวๆยุคนี้อาจจะรู้สึกว่าต้องแย่แน่ถ้าไม่มีทิชชู่ ออกนอกบ้านทั้งใกล้และไกลต้องมีทิชชู่ติดกระเป๋า เดี๋ยวนี้นะมันพัฒนานะคะอามัน
ค่ะ
มันใช้เป็นแบบเปียกนะคะ ซึ่งแน่นอนมันจะสะดวกกว่ามาก เพราะว่าบางทีมือเราเหนียว
เป็นยังไงคะแบบเปียก
มันเป็นทิชชู่แบบสมัยใหม่อะค่ะ เราเนี่ยคือเราพูดกันในหมู่ชาวอโศกนะคะ
อืม
แค่อย่างนี้เรายังไม่ใช้เลยนะคะทิชชู่ที่เขาใช้สำหรับเด็กบางทีเด็กเนี่ยอึฉี่อะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
อืมก็ไม่รู้จักจริงๆนะเนี่ย อืม
มันก็จะเป็นแบบเปียก
อ๋อ
ซึ่งพอเช็ดแล้วเนี่ยมันจะหายเหนียวหายเหนอะหายสกปรก
อ๋อ
ซึ่งแน่นอนนั้นยิ่งเปลืองหนักเข้าไปอีกแพงกว่าเปลืองกว่าด้วย แต่มันจะสะดวกมากค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่ต้องไปล้างมือนะคะ มันใช้ปุ๊บทิ้งเลยนะคะ
อืม อืมอืม
แล้วก็เขาบอกว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเนี่ยจะมีไม่ใช่ติดกระเป๋าทิชชู่แบบนี้นะคะ มีแบบเปียกด้วย ซึ่งจะสะดวกมากนะคะ เช็ดหน้าเช็ดปากเช็ดก้นโน่นนี่นั่นนะคะ ต้องเรียกหาทิชชู่กระทั่งน้ำหวานหกพื้นยังมีคนอุตส่าห์ใช้ทิชชู่เช็ด นี่เป็นเรื่องตลกมาก เพราะว่าถ้าเป็นเราเราใช้อะไรคะอ่ะ
ค่ะ ดูเหมือนอาจารย์หญิงจะพยายามบอกว่าเราอาจจะใช้ทิชชู่กันมากเกินไปละ ต้องหาทางอื่น
ใช่ค่ะ
เราก็ใช้ผ้าสิ
ใช่ค่ะ
เศษผ้า หรือผ้าขี้ริ้ว
โอ้มันไม่สะดวก
อุ้ย ทำไมล่ะ ใช้แล้วประหยัด
แล้วใครมันจะเช็ดผ้าออกไปข้างนอกบ้านคะสมมติว่ามีอะไรหกปุ๊บอย่างเงี้ยนะคะ
อ่า ก็ต้องฝึกอ่ะ
อ่าใช่ไหมคะ มันต้องฝึกค่ะ
ค่ะ ต้องฝึก
ต้องฝึกนะคะ
ค่ะ
แต่คนปัจจุบันเนี่ยความสะดวกสบายมันกลืนกินชีวิตเราหมดแล้วอ่ะ
อ่า ถูก ถูกความสะดวกสบายครอบงำ
ใช่ค่ะ
ก็เราเป็นทาสความสบายไปแล้ว
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องกลับมากลับมามีสำนึกทีนี้ประโยคที่ดีมากเลยนะคะ คือบอกว่าเอ่อมันไม่ใช่เพียงแค่ของที่เราสะดวก แต่มันเป็นคุณค่ากับที่มาของมันนะคะ แล้วก็ไม่ใช่ราคา
ค่ะ
เพราะว่าเราเงินสิบบาทเราซื้อได้
หมายความว่าเราต้องคิดให้ไกลออกไปอีก
ถูกต้องค่ะ คิดให้ไกลนะคะ แล้วก็
ค่ะ
ดูว่ามันมีผลกระทบอะไรบ้าง ต้องสร้างจิตสำนึก
ค่ะ จากทิชชู่หนึ่งชิ้นเล็กๆเนี่ยนะ
ใช่ค่ะ ทีนี้เขาบอกว่าบริษัทโฆษณาไม่ต้องย้ำอีกแล้วว่าเราต้องใช้กระดาษทิชชู่ของเขาเพราะเราขาดไม่ได้เลย ไม่ต้องมาเตือนเราเลยเพราะทุกวันนี้เราเขาไม่โฆษณาเรายังต้องใช้เลย
<laughs>
เดี๋ยวนี้นี่มันเป็นอย่างอย่างสีขาวธรรมดานะคะ
ค่ะ
บางแห่งมีตุ๊กตา มีลายพิมพ์ มีดอกไม้
อาจารย์หญิงถ้าเราเข้าห้องน้ำสาธารณะใช่ไหม
ค่ะ
บังเอิญเขาก็ไม่มีทิชชู่แล้วเราไม่มีทิชชู่อาจารย์หญิงจะแนะนำวิธีแก้ปัญหายังไง
คนส่วนใหญ่เขาบางคนเขาใช้น้ำอย่างตอนที่ไปอินเดียมาใช่ไหมคะเขาถือกระป๋องไปกระป๋องหนึ่ง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วเขาก็มีเขาใช้น้ำ
อ่า ใช้น้ำล้าง
ใช่ไหมคะใช้น้ำล้างนะคะแต่ว่าบางคนเนี่ยเขาก็รู้สึกว่ามันไม่สะอาดเพราะไม่รู้ว่าน้ำเปิดมาจากก๊อกจะเป็นยังไงจะอะไรยังไง
ค่ะ อืม อืมไม่ไว้วางใจน้ำที่อื่น
ไม่ไว้วางใจใช่ไหมคะอันนี้มันเป็นเรื่องที่เราต้องฝึกหมด
ๆ อืม
ว่า เราเราเราจะต้องเตรียมตัวเรายังไง สมัยก่อนเนี่ยคนไป ไปทำธุระหนักเนี่ย ก็ไม่มีกระดาษนะคะเขาก็ใช้ใบไม้
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ใช้ใบไม้ถึงขนาดกิ่งไม้ด้วยนะ
ใช่
อืม
แต่เราพูดตอนนี้เราพูดใน
ในภาวะโลกที่มันเปลี่ยนมาถึงยุคนี้แล้วอ่ะมันเป็นไปไม่ได้เลยที่คนจะไปคิดถึงแบบนั้น
ใช่ค่ะ ค่ะ แล้วยิ่งเราแต่งตัวแบบนี้นะคะ ป้ามากเลยเนี่ยนะคะ แล้วเราก็มาพูดว่าไม่ต้องใช้นะเขาก็บอกได้สิเพราะพวกคุณมันเป็นพวกแบบ
คุณยายแล้วนี่
เอออยู่เป็นป้าแล้วก็แบบว่าอยู่วัดแล้วก็แบบอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ
แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เราเราสามารถจะ
จริงๆทุกคนทำได้ใช่ไหมคะอืม
ใช่ค่ะเราต้องฝึกดิฉันเองก็มีสตังค์ซื้อนะคะทิชชู่ไม่ใช่ไม่มีสตังค์จะเอาแบบพิมพ์แบบดอกแบบเปียกเนี่ยได้หมดนะคะแต่เราต้องสร้างจิตสำนึกนะคะ
อืม อ่า ค่ะ
ทีนี้เขาบอกว่า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะ
ค่ะ
คนไทยใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อกระดาษทิชชู่ทุกประเภทไป
เท่าไหร่
ตั้งใจตั้งหลักนะคะอ่ะ สี่พันสามร้อย ล้านบาทค่ะ
โอ้โห
ปีสองพันห้าร้อยสี่สิบสองพันห้าร้อยห้าสิบสอง
สี่พันสามร้อย
นะคะ
ล้านบาท
คนไทยใช้จ่ายเงินเพื่อซื้อกระดาษทิชชู่ทุกประเภท
ค่ะ
สี่พันสามร้อย ล้านบาท นี่ไม่ใช่เรื่องตลกนะคะ
โอ้นับนับไม่ครบนะเนี่ยหนูเนี่ย
ค่ะ เพราะว่าทิชชู่เขาบอกว่าทุกประเภทเพราะอะไรรู้ไหมคะ
ค่ะ
อาพวกเราเนี่ยเนื่องจากว่าเป็นคนใช้ผ้าเป็นคนใช้อะไรเนี่ยในห้องครัวนะคะ บ้านเพื่อนดิฉันส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะคะ ทั่วไปเลยค่ะ โดยเฉพาะฝรั่งเนี่ยนะคะ จะมีกระดาษที่เป็นเป็นเป็นม้วนสูงอะค่ะ ที่มันจะเป็นล็อกใหญ่อันนั้นเนี่ยนะคะม้วนสูงเนี่ยมันจะอันนี้มันเป็นม้วนเตี้ยถูกไหมคะใช้ในห้องน้ำแต่ม้วนสูงเนี่ยมันจะหนากว่าด้วย
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ล็อกมันจะกว้างกว่า อันนั้นนะคือเอาไว้เช็ดต่างๆในครัว
เหมือนแทนผ้าไปเลย
ใช่ค่ะ เช็ดแล้วทิ้งเช็ดมันเช็ดรอยเปื้อนเช็ดอะไรทุกอย่างเนี่ยเช็ดแล้วทิ้ง
อืม อืม
อันนั้นจะแพงกว่าด้วยเพราะฉะนั้นทิชชู่ทุกประเภทนี่หมายถึงใช้ในครัวใช้ในห้องน้ำใช้เช็ดพื้นใช้เช็ดทุกอย่าง รวมกันแล้ว สี่พันสามร้อย ล้านบาทค่ะอา ดิฉันก็ไม่รู้ว่าโอ้โหฟังแล้วตกใจนะคะ
ไม่รู้สึกเยอะอะทั้งชาติก็ยังไม่เคยรู้จักเงินขนาดนี้เลยค่ะ
ทำไมมันเยอะขนาดนี้ ใช่ไหมคะทั้งชาติเราก็ใช้ทิชชู่อยู่ไม่ไม่ไม่ได้ไม่เท่าไหร่เนี่ยนะคะ
ค่ะ
แต่ว่า
ค่ะ
เขาใช้กันในประเทศเนี่ยนะของเราเนี่ยนั่นมันคือ สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง นะคะอาปีนี้เรา สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า
ค่ะ
มันไม่มีลดลงหรอกค่ะปริมาณการใช้เนี่ย
แนวโน้มมีแต่บวกบวกบวก
ถูกต้องค่ะ แล้วก็ซึ่งเกือบทั้งหมดเนี่ยนะคะผลิตจากเยื่อไม้ใหม่บริสุทธิ์โอ้โหนี่มันคือการตัดไม้ทำลายป่านะคะ
อืม ค่ะ
ทีนี้เขาก็ถามว่าเลิกใช้ทิชชู่ได้ไหม question mark เอาไว้เลิกใช้ทิชชู่ คุณหอยทากตัวนั้นแกก็บอกว่าฉันอยากจะตั้งอกตั้งใจเลิกใช้ทิชชู่แต่ใจไม่เด็ดเท่าสามีภรรยาโคลินบีแวนกับมิเชลโคลินนักเขียนและนักข่าวคู่นั้น ภายใต้โปรเจกต์ No Impact ที่คิดขึ้นเองทั้งสองคนไม่ใช่แค่เลิกใช้ทิชชู่นานหนึ่งปีนะคะแต่ยังกินอาหารที่ปลูกไม่ไกลเกินสองร้อยห้าสิบไมล์
อืม
ไม่ช้อปปิ้ง ยกเว้นซื้ออาหารอบขนมปังและทำกับข้าวเอง
ค่ะ
ไม่ใช้กระดาษไม่ใช้พาหนะกินน้ำมัน
อืม
และไม่สร้างขยะเลยยกเว้นเศษอาหารที่มาทำเป็นปุ๋ยหมักอันนี้เรา สันติอโศกสันทัดอยู่แล้ว
ค่ะหนึ่งในสามอาชีพกู้ชาติ
ทานอาหาร นะคะซึ่งเราขยะวิทยาด้วยหัวใจเนี่ยเรา เน้นเรื่องพวกนี้เลยนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ที่ท้าทายอย่างแรงก็คือสองคนเนี้ยอยู่ในอพาร์ตเมนต์บน Fifth Avenue ก็คือเป็นบนถนนที่มีชื่อเสียงมากนะคะ ไม่ได้ของนิวยอร์กนะคะ
ไม่ได้อยู่ในป่านะ
ไม่ใช่อยู่ในชนบทเขาบอกเลยนะคะ
อืม <laughs> ค่ะ
อยู่บน Fifth Avenue ซึ่งคนใครๆก็รู้กันว่า Fifth Avenue เนี่ยเป็นถนนของต้องคนมีสตางค์เท่านั้นที่จะอยู่ได้นะคะ บนนิวยอร์กเนี่ยนะคะ
อืม
คุณอาจจะบอกว่าฝรั่งนักสิ่งแวดล้อมเออทำอย่างนั้นมาหลายคนแล้ว แต่ลึกๆ คุณย่อมรู้ดีว่ามันไม่ง่าย ใช่ไหมคะ เวลาเราพูดเรื่องพวกนี้อ่ะเราพูดง่ายมากเลย เพราะว่าเราบอก
อืมแต่ลงมือปฏิบัตินี่สิ
ใช่ค่ะลงมือปฏิบัติยากมาก เพราะว่าอย่างที่บอกความสบายมัน
มันกินเราซะแล้ว
ใช่ค่ะเธอบอกว่าในส้วมของสองผัวเมียเนี่ยไม่มีทิชชู่ และทั้งคู่ก็ไม่ได้แจงอย่างละเอียดว่าใช้อะไรแทนนะคะ
ค่ะ
นอกจากบอกว่าน้ำกับอากาศจำนวนมากนะคะ ฉันคุณหอยทากเนี่ยเขาบอกว่าฉันยังขอใช้ทิชชู่อยู่ได้ไหม แต่ลดจากสามช่องเหลือสองช่อง
ก็ได้นะ
ค่ะ
ลดละเลิก
ใช่ค่ะ แล้วก็หรือถ้าหรือยังสามช่องขึ้นอยู่กับความสามารถในการซับของกระดาษที่พบเจอ
อืม
มันก็เพียงพออยู่นะ ดิฉันเนี่ยถ้าจำเป็นนะคะ ดิฉันก็จะพยายามใช้เพียงแค่ช่องเดียว ฟังแล้วอาจจะตลกนะคะ
ค่ะ
ช่องหนึ่งเราจะเช็ดอะไรได้คือถ้าเราจำเป็นจริง
<laughs>
ๆ เราฝึกเราเราทำเนี่ยเราก็ทำได้นะคะแต่ทั้งหมดเนี่ยมันคือความตั้งใจที่จะทำทิชชู่นะคะ
ค่ะ ค่ะ
อาจจะดูแล้วหนึ่งช่องมันเล็กมากนะคะ แต่ว่าถ้าเราตั้งใจพับทำให้ดีนะคะ
ค่ะ
แล้วก็ตั้งใจใช้อย่างน้อยที่สุดเพื่อไม่รบกวนสิ่งแวดล้อมเนี่ยเราใช้ได้ค่ะ
อาจารย์หญิงคะทิชชู่หนึ่งช่องเนี่ยมันสามารถทำให้จิตวิญญาณเราเข้มแข็งได้มันคุ้มนะ
ใช่ค่ะ
อืม
ประเด็นนี้เป็นประเด็นที่ ที่ดูแล้วเหมือนเรื่องไร้สาระมากนะคะ
ค่ะแต่จริงๆมันมีพลังมหาศาลมากเลย
ค่ะ เราก็จะพูดกันเรื่องเล็ก ๆ เหมือนกับเราพูดกันเรื่องคนเล็ก
อา
ๆ ที่ทำอะไรให้ยิ่งใหญ่ได้
อ่าทำสักเรื่องหนึ่งนะ
ใช่ค่ะทำสักเรื่องหนึ่งนะคะ อย่างคุณหอยทากตัวนั้นเนี่ยเขายังบอกว่าจากสามช่องเหลือสองช่องได้ไหมนะคะดิฉันก็บอกจากสองช่องเหลือช่องหนึ่งได้ไหมและเมื่อดีขึ้นแล้วไม่ใช้เลยได้ไหมนะคะ
ค่ะ <laughs> อา
อันนี้ก็ต้อง
ค่ะ อาค่อยๆพัฒนา
วิวัฒนาการกันต่อไปนะคะ การเลือกใช้รีไซเคิลค่ะเขาบอกในท้องตลาดเนี่ยมีแค่มีแต่กระดาษทิชชู่ที่ผลิตจากเยื่อไม้ใหม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ วางอยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ตนะคะ จึงมีแต่กระดาษสีขาวจัดยี่ห้อนอกเต็มไปหมด จนแทบจะหมดหวัง นะคะแต่หายากไม่ได้แปลว่าไม่มี ทุกอย่างเนี่ยยากไม่ได้แปลว่าทำไม่ได้ใช่ไหมคะ ในที่สุดฉันก็พบกระดาษรีไซเคิลยี่ห้อไทยๆ แม้จะขาวตุนๆ แต่ก็ดูเหมือนผู้ผลิตและจะภูมิใจในสินค้าและของตนอย่างยิ่งยวด ด้วยการเสนอข้อมูลที่ผู้บริโภคควรรู้ว่าการใช้กระดาษที่ทำจากเยื่อเวียนใช้ใหม่ เช่นหนังสือพิมพ์ นิตยสารที่กำจัดหมึกออกแล้ว ปริมาณหนึ่งตัน เราจะสามารถรักษาต้นไม้ไว้ได้ สิบเจ็ด ตันค่ะอา ประหยัดน้ำ สองหมื่นหกพันเจ็ดร้อย ลิตร ประหยัดไฟฟ้า สี่ ล้านวัตต์ ลดการใช้น้ำมัน สามร้อยเจ็ดสิบแปด ลิตร ลดมลพิษทางอากาศ ยี่สิบเจ็ดจุดห้า กิโลกรัม ลดพื้นที่ฝังกลบ สองจุดเจ็ดห้า ลูกบาศก์เมตร ลดการใช้สารเคมีและสารฟอกสี สิบเก้า กิโลกรัม ฟังดูได้ใจมากเลยนะอา
โอ้กลายเป็นโลกที่สวยงามมาก
ใช่ค่ะฉันจึงสอยกระดาษสีตุ่นมาติดตั้งไว้ในห้องน้ำ และใช้การได้ดีตามฐานะของมันอันนี้เราต้องทำใจยอมรับ
ค่ะ
มันอาจจะดูไม่สวยมันไม่ขาวบริสุทธิ์แต่ความขาวบริสุทธิ์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่ากระดาษมันสะอาดบริสุทธิ์นะคะเพราะมันใช้สารฟอกสีถูกไหมคะเหมือนกระดาษถนอมสายตาสีจะตุ่นกว่าแต่มันให้ผลกับสายตาเรามากกว่าใช่ไหมคะ ฉันทดลองแล้วพบว่าหนึ่งม้วนใช้ได้นานเกือบสองสัปดาห์สำหรับสาวสาวทำงานประจำที่ออกนอกบ้านห้าวันต่อสัปดาห์อย่างฉัน คุณหอยทากตัวนั้นเนี่ยแกได้ ได้เปลี่ยนพฤติกรรม
ค่ะ
แล้วก็ได้สังเกตดูว่ามัน มันใช้ได้นะคะมันเพียงแต่เราปรับใจ
ค่ะ
แต่ขณะที่แกเปลี่ยนวิถีเนี่ยสามารถ ทำให้เรามีเราสร้างผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมที่เป็นอันตรายเนี่ยน้อยลง
ค่ะ
ผ้าน้อยผืนนั้นค่ะอันนี้เขาจะพูดถึงนะคะโอ้นี่เป็นคอลัมน์แค่สองหน้ากระดาษนะคะ
อืม
แต่ว่ามีพลังมากสำหรับดิฉันนี่อ่านแล้วรู้สึกมีพลังมากเลยนะคะ
ค่ะ
จริงๆดิฉันก็ทำอยู่แล้วแต่เขาเขียนมาให้เป็นหัวข้อหัวข้อเราก็เอามาพูดคุยกันได้ใช่ไหมคะผ้าน้อยผืนนั้นคุณแม่คุณยายบางบ้านแก้ปัญหาเรื่องทิชชู่ได้อย่างเด็ดขาดเพราะมีผ้าขนหนูผืนน้อยนุ่มนิ่มห้อยไว้ในห้องน้ำ
อืม
อาจจะต้องซูมภาพนิดหน่อยนะคะภาพประกอบอาจจะดูอาจจะเล็กน้อยนะคะแต่ว่าให้เห็นว่าแทนที่จะห้อยกระดาษทิชชู่เอาไว้ในห้องน้ำห้อยผ้าน้อยผืนนั้น
ผ้าขนหนูผืนเล็กๆสักผืนหนึ่ง
ใช้ส่วนตัวนะคะ
ค่ะ
ของใครของมัน
อ่า
ซักเองล้างเองทำความสะอาดห้อยแขวนเอาไว้
ค่ะ
พอเรามีผ้าขนหนูผืนนี้เนี่ยนะคะใช้แล้วไม่ต้องทิ้งขว้างแค่ซักสะอาดตากแดดร้อนๆเท่านี้ก็สะอาดปลอดภัยใช้ได้ใหม่อีกแล้วเหมือนผ้าอ้อมเด็กอะค่ะอาสมัยก่อนเพราะ
ค่ะ สมัยก่อนก็ใช้ผ้าอ้อมอืม
ถูกไหมคะซักแล้วก็ล้างจะอึจะฉี่ซักแล้วก็ล้าง
ค่ะ ค่ะ
แดดจัดๆหอม
ทำให้คุณแม่ขยันขึ้นด้วย
นะคะ ของฟรีไม่มีจริงเขาบอกลดการใช้ทิชชู่ทั้งทีก็ควรทำให้มันตลอดรอดฝั่ง ไม่ใช่ว่าเขียมที่บ้านแล้วไปสาวเอาจากห้องน้ำ
ค่ะ
ในออฟฟิศแล้วก็จากห้องน้ำตามตามห้างตามร้านค้าหรือทุกแห่งที่ไปเพราะเห็นว่ามันฟรี หลายคนนะคะใช้อยู่ที่บ้านเนี่ยอาจจะใช้ประหยัดมากเลยนิดๆหน่อยๆเพราะว่าของที่บ้านเสียตังค์เอง พอไปดิฉันเคยเห็นนะอา เข้าห้องน้ำ
เขาจะใช้วิธีดึงม
โอ้โห้
วน
ม้วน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 
<chuckles>
แล้วก็เอาเข้าห้องน้ำไป
ค่ะ
ใช้ไปแบบ ไม่ทราบว่าต้องเช็ดอะไรขนาดนั้นนะคะถึงจะต้องสาวไปบางคนสาวเช็ดมือเช็ดแล้วก็ทิ้ง
ค่ะ ค่ะ
บางคนสาวเสร็จเอาเข้าไปห้องน้ำ
อืม
ซับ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 แล้วก็ทิ้ง
อืม
เพราะมันเป็นของฟรี
อืม
และเพราะเราไม่ได้ใส่ใจแต่ถ้าเราฟังเมื่อกี้นะคะรักษาต้นไม้สิบเจ็ดตันน้ำกี่หมื่นลิตรนะคะไฟฟ้ากี่ล้านวัตต์อะไรเนี่ยนะคะ
อืม อืม ค่ะ
เราจะรู้สึกเลยนะคะว่า
แท้จริงของฟรีไม่มีในโลก
ค่ะเขาบอกของฟรีไม่มีอยู่จริง
ค่ะ
แม้เราไม่จ่ายคนอื่นก็ต้องจ่าย
ค่ะ
กระดาษทิชชู่ก็มาจากที่มันมาที่ที่มันมันจากมาปล่อยอะไรที่มันปล่อยและเป็นขยะที่มันเห็นอยู่นะคะเมื่อเข้าห้องน้ำนอกบ้านบางทีฉันแอบเคลิ้มตามความยาวของทิชชู่ที่พนักงานทำความสะอาดหมั่นเติมให้ แต่เมื่อเรียกสติกลับมาได้และหมุนแกนทิชชู่ให้กลับไปเหลือแต่ที่จำเป็นก็พอนี่คือการตั้งสติค่ะ
อืมฝึกปฏิบัติธรรม
ของฟรีไม่มีในโลก ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เราจะต้องรู้ว่าถึงมันจะฟรีที่ที่
สร้างสำนึกที่คิดถึงคนอื่นนะคะ
ใช่ค่ะมันฟรีที่เราหมายความว่าเราไม่ต้องจ่ายเงินแต่มันมีที่มานะคะคนอื่นก็ต้องจ่าย
ค่ะ ค่ะ จริงๆโลกก็ต้องจ่าย สิ่งแวดล้อมก็ต้องจ่าย
ถูกต้องค่ะ เขาบอกว่าคราวนี้ประเด็นน่าสนใจนะคะจากส้วมถึงโต๊ะอาหารค่ะอา
ค่ะ
ขณะที่ลดการใช้ทิชชู่ในห้องน้ำฉันก็งดรับกระดาษเช็ดปากในร้านอาหารด้วย
อืม
ร้านไอติมร้านกาแฟทุกแห่งจะมาพร้อมกระดาษทิชชู่หมด
ค่ะ
นะคะเป็นทิชชู่แผ่นค่อนข้างหนาหน่อยแล้วก็ใหญ่บางแห่งนี่ใหญ่มากเลยนะคะ
บริการให้เสร็จ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ทำไมจะต้องง้อกระดาษเช็ดปากในเมื่อเราพกผ้าเช็ดหน้าทุกวัน
อืม
ในกระเป๋าดิฉันจะมีผ้าเช็ดหน้าอยู่
ค่ะ
นะคะเราใช้ใช้เช็ดหน้าเช็ดปากเช็ดอะไรทุกอย่างนะคะเช็ดเหงื่อได้ใครที่พกผ้าเช็ดหน้าติดตัวตั้งแต่ยังใส่ชุดนักเรียนแล้วเลิกลาไปเมื่อตัวเป็นสาวเป็นหนุ่มนะคะโปรดพิจารณาหันกลับมาใช้ผ้าเช็ดหน้าอีกครั้งเพราะผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนอาจเป็นคำตอบสำหรับทุกสถานการณ์จะเช็ดหน้าก็ได้เช็ดปากก็ดีนะคะ ผ้าเช็ดหน้ามีคุณูปการขนาดที่มหาวิทยาลัยดุกและเคมบริดจ์นะคะเคยทำวิจัยไว้ตั้งแต่ปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหกและสองพันหกนะคะตามลำดับว่า ว่าด้วยการใช้น้ำและการใช้พลังงานในการผลิตผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนกับกระดาษทิชชู่หนึ่งแผ่นฟังแล้วดูตลกนะคะเขาทำวิจัยมาเลยนะคะอู้อะไรกันไม่มีอะไรจะทำแล้วเรื่องไงมาทำเรื่องผ้าเช็ดหน้ากับกระดาษทิชชู่นะคะทิชชู่เยื่อใหม่ใช้น้ำ สองจุดสอง ลิตร ผ้าเช็ดหน้าใช้น้ำหนึ่งร้อยหกสิบห้าลิตรค่ะในการผลิตทั้งหมด ตั้งแต่การปลูกการทอกระทั่งการซักดูเหมือนว่าการใช้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยแน่นอนหนึ่งร้อยหกสิบห้าลิตรกับ สองจุดสอง ลิตรใครๆฟังก็ดูรู้ว่า ใช้ผ้าเช็ดหน้าเนี่ยมันดูเยอะกว่าแต่ว่าค่ะอาผ้าเช็ดหน้าหนึ่งผืนมีอายุการใช้งานนานห้าร้อยยี่สิบครั้งค่ะ
ค่ะ
นี่ทำจากนี่เป็นวิจัยนะคะที่ทำไว้
เป็นข้อมูลที่ทำไว้เลย
ค่ะจากมหาวิทยาลัยที่มีชื่อเสียงนะคะดุกและเคมบริดจ์นะคะตั้งแต่ปีหนึ่งเก้าเก้าหกกับสองพันหกนะคะ เท่ากับว่าการใช้ผ้าเช็ดหน้าหนึ่งครั้งเนี่ยใช้น้ำเฉลี่ยแล้วจุดศูนย์เอ่อ ศูนย์จุดสี่เจ็ด ลิตรค่ะในขณะที่น้อยกว่าทิชชู่เนี่ยสี่เท่าเพราะทิชชู่หนึ่งแผ่นนะคะใช้ต้องใช้เยื่อใหม่แล้วก็ใช้น้ำ
อืม
สองจุดสอง ลิตร
ค่ะ
คือในระยะยาวเหมือนกับเราใช้ไฟ
นี่ชัดเจนมีข้อมูล
ใช่ไหมคะ
มีงานวิจัย
อ่า เราใช้ไฟหลอดประหยัด
ค่ะ
มันซื้อมาแพงกว่าแต่ระยะยาวมัน save กว่าใช่ไหมคะทิชชู่หนึ่งแผ่นเนี่ยใช้ไฟฟ้า
ค่ะ ค่ะ
ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งสาม กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงขณะที่ผ้าเช็ดหน้าใช้ ศูนย์จุดเจ็ดแปด กิโลวัตต์นะคะ พอเอามาหาร ห้าร้อยยี่สิบ ครั้งตลอดอายุการใช้งานเนี่ยเหลือแค่ครั้งละ ศูนย์จุดศูนย์สี่ ค่ะซึ่งก็ต่างจากการใช้ทิชชู่แล้วต่ำกว่ากันเยอะเลยนะคะยิ่งถ้าซักแล้วตากแดดปั่นแห้งยิ่งเหลือแค่
อืม ต่ำกว่ากัน
ศูนย์จุดสอง กิโลวัตต์ต่อชั่วโมงน้อยกว่าทิชชู่หกเท่าค่ะ ผ้าผ้าเช็ดหน้าสวยๆมีมากมายหยิบออกมาใช้ขณะที่คนอื่นใช้ทิชชู่เก๋แล้วเท่กว่ากันมากเลย
อืม
นะคะ ต่อมาอันสุดท้ายนะคะผ้าขี้ริ้วไม่เคยขี้เหร่ บางคนจะคิดว่าผ้าขี้ริ้วสกปรก
อ่า
หน้าตาขี้เหร่
รังเกียจผ้าขี้ริ้ว
ค่ะ
อืม
ที่ใดมีคนอยู่กินและดื่มที่นั่นย่อมมีน้ำหกเลอะเทอะเสมอ หลายคนคว้าทิชชู่สาวออกมาปุ๊บปุ๊บโปะลงไปบนโต๊ะนะคะ เท่าไหร่ก็ซักไม่แห้งสาวเยอะมากออกมานะคะแล้วก็โปะลงไป ผ้าขี้ริ้วผืนหนึ่งคือคำตอบเช็ดนะคะเอาผ้าขี้ริ้วเช็ดแล้วก็บิดออกนะคะซักตาก ไม่เคยเชยค่ะ ผ้าเช็ดผ้าขี้ริ้วไม่เคยเชย
ไม่เคยเชย แล้วชีวิตเราก็ไม่ควรจะขาดผ้าขี้ริ้ว
นะคะ ใช่ค่ะ
ควรจะรักผ้าขี้ริ้วด้วย
เราอยู่มาได้ตั้งหลายชั่วอายุคนโดยไม่ต้องใช้กระดาษชำระ เช็ด น้ำหกสักหน่อยนะคะเพราะฉะนั้นทิชชู่หนึ่งแผ่นมีความหมายถ้าใช้มัน จึงมีความหมายถ้าไม่ค่อยได้ปลูกต้นไม้เท่าไหร่จึงก็จงมาประหยัดทิชชู่กันเถอะดีไหมนะคะที่เขาบอกทิชชู่หนึ่งแผ่นมีความหมายถ้าไม่ใช้มันก็มีความหมาย
ค่ะ
นะคะเพราะว่ามันหมายถึงสิ่งที่เป็นผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมทุกอย่างนะคะเด็ดดอกไม้สะเทือนถึงดวงดาว นะคะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ค่อยได้ปลูกต้นไม้เราต้องถามตัวเองว่าเราปลูกต้นไม้บ้างเปล่า
อืม เราก็มาลดหน้า อย่าไปทำร้าย
ลดการใช้ทิชชู่
อย่าไปทำลาย
นะคะดีไหมนะคะก็ต้องขอบคุณหอยทากตัวนั้นนะคะ That Snail in Action นะคะซึ่งมาจากนิตยสารสารคดีนะคะมีเรื่องดีๆคุณหอยทากตัวนั้นนำมาเสนออยู่บ่อยๆนะคะเป็นประโยชน์มากดิฉันหวังว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแค่นี้เนี่ยจะเป็นแรงบันดาลใจให้คนที่เคยใช้ทิชชู่เยอะๆกลับมาตั้งสติก่อนใช้นะคะ
ค่ะ
ดิฉันเพิ่งไปศรีลังกามาอ่า ไปศรีลังกามานะคะแล้วก็มีภาพที่ประทับใจมากค่ะ เดี๋ยวทางรายการคงอินเสิร์ตให้ดูนะคะดิฉันไปถึงปุ๊บเนี่ยก็ไปทานอาหารที่ร้านอาหารท้องท้องถิ่นนะคะก็บอกเขาว่าเราเป็นนักมังสวิรัติ
ค่ะ ค่ะ
ก็ถามทางโรงแรมว่ามีร้านอาหารไหนที่จะแนะนำเราได้บ้างเขาก็บอกโอ้มีร้านมังสวิรัติใหญ่เลยที่ศรีลังกานะคะให้ไปไปทานเราก็ไปกันค่ะ ไปถึงที่ร้านก็อย่างที่เห็นในภาพนะคะ เราไปดิฉันไปอินเดียมาเมื่อเมื่อตอนเดือนกุมภานะคะ
อืม
เขาคนก็กินอาหารกับมือก็เป็นเรื่องปกติใช่ไหมคะแต่อันนี้เนี่ย แต่เขาก็มีช้อนให้เพราะเขาเห็นเราเป็นนักเป็นนักท่องเที่ยวจากต่างชาติ แต่ร้านที่ศรีลังกาเนี่ยนะคะ ไม่มีช้อนให้ค่ะคือทุกคนเนี่ยกินข้าวกับมือหมดเลย
ค่ะ เออ
มือจริงๆนะคะ
ค่ะ
อามองไปข้างหลังภาพตั้งตรงตรงท้ายภาพเลยนะคะตรง ลึกๆเนี่ยจะเห็นอ่างอ่างล้างมืออยู่อันใหญ่ๆเลยนะคะภาพอาจจะจับไปที่ตรงตรงหลังดิฉันมองไปนะคะจะเป็นผ้าเช็ดมือแล้วก็มีอ่างยาวๆนะคะทุกคนเข้ามาในร้านไปล้างมือก่อนค่ะ
อืม อืม ล้างมือเช็ดมือ
ล้างมือก่อนเช็ดมือให้สะอาดนะคะแล้วก็มากินข้าวเพราะว่าข้าวทุกอย่างเนี่ยต้องอาหารเนี่ยใช้มือหมดเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ขณะที่กินอยู่เห็นจานใช่ไหมคะเป็นจานเนี่ยเห็นช้อนเล็กๆเนี่ยนะคะคือเราไม่มีไม่มีอะไรจะตักเราก็ขอเขาปรากฏช้อนนั้นไม่ใช่ช้อนกินข้าวเราเป็นช้อนชาเล็กๆซึ่งเราสั่งชามาดื่มใช่ไหมคะชาของศรีลังกาเขาก็เลยให้ช้อนมาแล้วก็เอาช้อนนั้นเรามากินข้าวนะคะ เพื่อนดิฉันที่น่าไปด้วยกันไม่เคยกินข้าวกับมือมาก่อนดิฉันยังยังเคยเห็นนะคะเขาไม่เคยเขาไม่รู้จะกินกันยังไงเนี่ยนะ
อืม ๆ อืม ๆ
ทีนี้ขณะที่เรากินข้าวกันอยู่ก็กำลังรับประทานอาหารกันอยู่เนี่ยนะคะ ก็ เอ่อก็ตามธรรมเนียมค่ะ เราก็ไปในที่ที่เราไม่แน่ใจนะคะ ก็มีก็มีทิชชู่เราก็ได้ทิชชู่มาจากบนเครื่องบิน
ค่ะ ค่ะ
เราก็เอาเอาหลักนั้นก็เราก็เอาทิชชู่เนี่ยออกมาใช้นะคะ
ค่ะ
เราก็หยิบออกมาพอเราเช็ดมือกับทิชชู่เสร็จเนี่ยนะคะ ก็มีบริกรเดินมาเลยนะคะ
ค่ะ
เอาเอา กระดาษใส่จานมาให้เรานะคะเราก็นึกว่าอ๋อเหมือนกับเขาเช็คบิลน่ะนะคะเพราะว่าเวลาเราไปทาน เอ็ม เค หรืออะไรแบบเนี้ยเดี๋ยวนี้เราสั่งอาหารปุ๊บเนี่ย เขาก็จะมีเขาจะบอกเราเลยว่าเรากินอะไรไปบ้างแล้วเขาก็จะเอากระดาษนั้นมาเหน็บไว้ที่โต๊ะใช่ไหมคะ
อืม ค่ะ
แล้วพอเราทานอาหารเสร็จ เขาก็จะมาเอากระดาษเนี่ยไปแล้วก็คิดเงิน
อืม
ดิฉันก็นึกว่าเออศรีลังกาเขาก็เหมือนกันก็คือเอารายการมาให้เพราะว่ามันมี ตัวหนังสือเขียนอยู่เอ๊ะแล้วก็แปลกใจยังกินไม่เสร็จเลยนะอา
อืม
ทำไมเขาคิดเงินเร็วจังเลยเขารู้ได้ไงเรายังจะสั่งต่ออีกใช่ไหมคะ
<chuckles> มันต้องมีอะไรที่พิเศษเกิดขึ้น
เออหรือว่าเขาจะแหมแต่ร้านก็เราไปกินกลางวันนะเขาก็ยังไม่ปิดร้านอ่ะ
เออเฉลยดีกว่าเดี๋ยวเวลาหมดค่ะ
เดี๋ยวเวลาหมดนะคะ
เออ
ปรากฏกระดาษที่อาเห็นนั่นนะคะเป็นกระดาษทิชชู่ค่ะ
ค่ะ อ๋อ
คือมันคงจะเป็นกระดาษหนังสือพิมพ์หรือว่ากระดาษ
ค่ะ
Yellow Pages นะคะ
ค่ะ
ซึ่งเขาใช้นี่คือศรีลังกาค่ะ
อืม
เขาเอากระดาษใส่จานมาให้เราเลยนะคะ
อืม ค่ะ
ใส่จานมาอย่างดีค่ะแล้วเอามาเสิร์ฟ
แหมฟังอาจารย์หญิงคุยแล้วก็สนุกกันนะคะท่านผู้ชม แต่เวลามันก็หมดจนได้หมดแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ นี่คือทิชชู่ที่แทนกระดาษนะคะไอ้แทนกระดาษทิชชู่ค่ะ
ค่ะ ก็เป็นเรื่องเล็กๆเบาๆที่ฝากไว้ว่าเป็นเรื่องเล็กเบาที่จะมีพลังมหาศาลเข้าไปพัฒนาตัวจิตวิญญาณของเราได้นะคะ
ค่ะ ค่ะ
ช่วยกันลงมือปฏิบัตินะคะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากชาวสคจสถาบันขยะวิทยาด้วยหัวใจ วันนี้ขอบคุณอาจารย์หญิงเป็นอย่างยิ่งนะคะ
ค่ะ
ค่ะ เจริญธรรมสำนึกดีค่ะ
เจริญธรรมค่ะ
ฉลองวิสาขบูชา ฉลองพุทธชยันตี ฉลอง สองพันหกร้อย ปี แห่งการตรัสรู้ วันเพ็ญเดือนหก วิสาขบูชา ชาวพุทธต่างพร้อมหน้าระลึกคุณพระพุทธองค์ และในปีนี้เป็นปีที่ยิ่งใหญ่เป็นปีมหามงคล สองพันหกร้อย ปีแห่งการตรัสรู้